พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาเชื้อพระวงศ์ขวัญใจคณะราษฎร สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ภาพ พระองค์เจ้าอาทิตย์ หลังคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เจ้านายชั้นสูงถูกจำกัดอำนาจและบทบาท มีความไม่ลงรอยกันระหว่างกลุ่มอำนาจเดิมกับกลุ่มอำนาจใหม่ อย่างไรก็ตามพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาทรงเป็นเจ้านายที่ทรงเป็นเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างสองกลุ่มด้วยจุดมุ่งหมายสำคัญคือให้ประเทศเดินหน้าพัฒนาต่อไป พระองค์จึงทรงเป็นเจ้านายเพียงไม่กี่พระองค์ที่คณะราษฎรรักก็ว่าได้ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาพระโอรส เสด็จเตี่ย พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา แรกประสูติคือหม่อมเจ้าอาทิตย์ทิพอาภา ทรงเป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่ชาวไทยขานพระนามด้วยความเคารพยกย่องว่า เสด็จเตี่ย กับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงทิพย์สัมพันธ์ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ภาพ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และพระองค์เจ้าหญิงทิพย์สัมพันธ์ เนื่องด้วยทรงกำพร้าพระมารดาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ พระอัยกาคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จึงทรงมีพระเมตตาและทรงสถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา กระทั่งพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล รัชกาลที่แปด ทรงสถาปนาขึ้นเป็น พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทรงได้รับการศึกษาที่ประเทศอังกฤษ ทรงเคยศึกษาวิชาการทหารเรือก่อนจะทรงย้ายไปศึกษาด้านประวัติศาสตร์และการปกครอง ที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เมื่อเสด็จกลับมาทรงเข้ารับราชการในกระทรวงมหาดไทย และทรงเป็นเลขานุการในพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เมื่อรัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติในพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรมีมติให้พระองค์เจ้าอาทิตย์ ทรงเป็นสมาชิกของคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่แปดและหลังจากพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จาตุรนต์ประธานคณะผู้สำเร็จราชการสิ้นพระชนม์สภาผู้แทนราษฎรก็มีมติให้ทรงเป็นประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทน
ใช้ตา ถ้าที่ใช้ใช้ตา
พระองค์เจ้าอาทิตย์ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ถึง เก้า ปีกระทั่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศ
ถึงเกรด
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า สิริพระชันษาสี่สิบสอง
ที่ ที่
ปี
ผมชนะ
ภาพ
ชมพูแผ่น
พระองค์เจ้าอาทิตย์ ทำไม คณะราษฎร ถึงยกย่องสรรเสริญ
ที่เหลือเก็บครับที่
คุณบาหยันอิ่มสำราญขยายรายละเอียดประเด็นนี้ไว้ในบทความ
ถ้าที่
วรรณคดีสร้างชาติเรื่อง
ตัว
ลิลิตรัฐนิยม ไว้ว่า พระองค์เจ้าอาทิตย์ทรงสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญ อีกทั้งคณะผู้สำเร็จราชการซึ่งมีพระองค์ทรงเป็นประธานยังช่วยสนับสนุนรัฐบาลและแก้ไขวิกฤตต่างๆภายในกรอบรัฐธรรมนูญอีกด้วย พระองค์ยังทรงมีพระปรีชาสามารถด้านวรรณศิลป์ และทรงนำความเชี่ยวชาญดังกล่าวมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยเฉพาะผลงาน ลิลิตรัฐนิยม ที่ทรงแต่งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บริบทสังคมการเมืองไทยในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เป็นยุคที่รัฐบาลพยายามสร้างประเทศไทย โดยใช้วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือสร้างชาติ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีขณะนั้นออกประกาศ รัฐนิยม สิบสอง ฉบับตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึงเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ให้คนไทยสร้างตนเองสร้างครอบครัวและสร้างชาติเพื่อให้ทัดเทียมอารยประเทศ ภาพ จอมพลป.พิบูลสงครามถ่ายเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วิธีประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรรับทราบและนำไปปฏิบัติ มีทั้งผ่านสื่อกระจายเสียงคือวิทยุของกรมโฆษณาการและสื่อสิ่งพิมพ์คือหนังสือ ประมวลรัฐนิยม ซึ่งอย่างหลังเป็นจุดกำเนิด ลิลิตรัฐนิยม วรรณกรรมสร้างชาติที่แต่งโดยเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง พระองค์เจ้าอาทิตย์ทรงนำฉันทลักษณ์โบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่าง ลิลิต มาใช้ซึ่งลิลิตเป็นคำประพันธ์ประเภทร้อยกรองแบบหนึ่ง ใช้โคลงและร่ายต่อสัมผัสกันเป็นเรื่องยาว โดยทรงรักษาขนบจารีตการแต่งไว้อย่างเคร่งครัด อย่างการมีบทนำและบทสรุป เนื้อหาของลิลิตรัฐนิยมไม่ได้กล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ แต่พรรณนาความรุ่งเรืองของบ้านเมืองภายใต้การปกครองระบอบใหม่ ประชาชนมีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและมีความมั่นคงทางใจ มีความหวังว่าประเทศจะพัฒนาภายใต้การปกครองระบอบรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิให้เสียงประชาชน แม้จะมีการจัดพิมพ์เผยแพร่ด้วยพระองค์เองถึงสองครั้งแต่ด้วยเงื่อนไขความเป็นวรรณคดี ประกอบกับภาษาและสำนวนที่ใช้ทำให้ประชาชนในวงกว้างอาจไม่ได้รับสารที่ลิลิตรัฐนิยมต้องการสื่อ การที่พระองค์เจ้าอาทิตย์ทรงดำรงตำแหน่งประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ และทรงสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลภายใต้การปกครองแบบประชาธิปไตยนี่เอง ทำให้คณะราษฎรยกย่องสรรเสริญพระองค์ว่า เป็นเจ้าที่รักชาติพระองค์หนึ่งสมควรเป็นเยี่ยงอย่างแก่เจ้าอื่นๆได้